จะมีใครลองทบทวนหรือตั้งคำถามสำหรับชีวิตทุกวันนี้หรือไม่ว่า เราต้องการอะไร เรากำลังทำอะไร และเราทำเพื่ออะไร แม้ในบางครั้งความต้องการอย่างแรก อาจนำมาซึ่งความต้องการไม่สิ้นสุด กลายเป็นความโลภและไม่รู้จักพอ จนต้องสรรหาทุกวิถีทางเพื่อตอบสนองความต้องการของตน แต่ทว่าการมีชีวิตอยู่แบบนั้น เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วหรือ
เป็นคนที่ชอบทำอะไรสุดๆทำอะไรต้องสำเร็จอะค่ะไม่ว่าจะขี้โกงอะไรเงี้ย วันหนึ่งอะเริ่มรู้สึกว่ากรุงเทพอะมันเต็มไปด้วยกับคนลักษณะเรา หันไปที่ไหนก็ เหมือนเราดูถูกคนมากขึ้นนิสัยแย่มากขึ้น แล้วก็อยากจะเปลี่ยน เริ่มหาทางเปลี่ยนขั้นแรกลองเริ่มศึกษาว่าลองเปลี่ยนสังคมดู ก็ยังไม่เจอเพราะว่าสังคมตรงนั้นมันก็ทั่วไปใช่ไหมคะเริ่มลองเปลี่ยนศาสนา พี่สาวได้ไปแต่งงานกับมุสลิมทางใต้ แล้วก็เขาทำงานศาสนาเขาเป็นคนมีความรู้เรื่องศาสนา พี่สาวโทรมาบอกว่าช่วยมางานแต่งหน่อยที่สตูลเราก็นั่งรถไปเลยนะกับเงินแค่800 บาทคือค่ารถไปแล้วจบเลยไม่มีเงินกลับ พอไปถึงปั๊บ เขาก็บอกว่า เต็มที่เลยฟรีทุกอย่างกินเต็มที่เลย บางคนนั้นคุยกันประมาณ3 ชั่วโมงอะเรื่องอิสลาม หลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งเราก็กลับมากรุงเทพ แล้วหลังจากนั้นบังมากรุงเทพพอบังมากรุงเทพเราสานต่อคุยอีกบัง เราจะเข้าอิสลามอะ อยากเข้าจัดเลยอะทำไงดียังใจเย็นๆอยู่แบบที่อยู่ไปก่อน เอาข้างในเอาข้างในศึกษาก่อนว่าตัวเองอะ ทำได้แค่ไหนขั้นแรกคือหลักศรัทธาเราต้องเชื่อก่อน บัง ตี 2ทุกวัน จนแบบว่าเหมือนไปไหนก็พกกันไป3 คนนะเขาก็เพิ่งแต่งงานกันเนาะเราก็ไปแทรกเป็นแบบมือที่3ตลอด2 เดือนพอเดือนบวชมาใช่ไหมคะเป็นบททดสอบแรกเลยคือ เริ่มถือศีลอดเลยค่ะแต่ถือแบบ คนไม่รู้อะไรอะ ถือแบบว่าอดจริงๆขั้นแรกคืออดจริงๆเลย เราก็ทำได้ผ่านมาได้ด้วยก็ฉันรู้แล้วว่าอดทน12 ถึง 13 ชั่วโมงเนี่ยทำได้ไง คนยากคนจนเห็นแล้วโอ้โหเขานอนอยู่ข้างถนนหิวมากนะ เราก็กินได้อะจริงๆถ้าเราฝืนไม่เคร่งอะแล้วกินเลยจบ แต่พออดทนปั๊บเนี่ย เข้าใจเลยว่าคนนั้นอ่ะเขาไม่มีกินรู้สึกไง หลังจากนั้น พอผ่านเดือนบวชไปเสร็จ อามาเริ่มเกิดขึ้นคือ อยากละหมาดพอเริ่มละหมาด ตอนนั้นที่บ้านจะเริ่มคัดค้านแล้วค่ะไปเกาะไปหาพวกพี่สาวเนี่ยค่ะเพราะว่าคิดว่าเขาจะช่วยเราได้ละ พอลงไปปั๊บเจอบททดสอบนิดนึงเราก็ถึงต้องแยกกันอยู่พอแยกกันอยู่เราไม่รู้แหละเพราะด้วยกับว่าเขาต้องการสอนเราหรือเปล่าเขาทิ้งเราเดียวดายมากอะเราจะต้องผ่านไปให้ได้แล้วอัลเลาะห์ส่งบททดสอบเยอะมาก เยอะขนาดที่ว่า ไม่เคยเห็นเลย แต่ด้วยกับที่อัลเลาะห์ให้จริงๆสมองดีมาก อ่านอะไรก็จำได้เลย และหลังจากนั้นก็เริ่มละหมาดเลยไม่เคยยากจนและรู้สึกรวยแบบนี้ แต่ก่อนเงินเดือนเยอะ แต่หมดไปกับเรื่องแบบ อะไรไม่รู้อะ แต่ตอนเนี้ย วันละ100 บาทกินอยู่ได้อะ กับข้าวหม้อหนึ่ง3 มื้อ2 คน ไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหนอะรู้สึกว่าโหบางมันไม่มีใครมาตามเราเลยอะทำไมเราร่ำรวยขนาดนี้อยากได้เมื่อไหร่มันต้องมา ไม่ต้องหาเยอะ แค่นั้นเองอะรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมากเลยเรามีอะไรตามเรามาตั้งแต่เด็กๆเราเหมือนเราเป็นคนที่ special พระเจ้าเลือกดังนั้นเราจะเรียนจากผู้อื่นไม่ได้ เราต้องเรียนจากตัวที่เราเองเริ่มจากความต้องการของเราเอง ก็เลยเริ่มละหมาด ตอนนั้นเริ่มศึกษาการละหมาดมากที่สุดเลยคือการปลีกวิเวกเลยค่ะเพื่อจะไปเรียนว่าละหมาดคืออะไร คนที่ไม่มีใครเลยอะคนที่เราไม่เหลือเราอะไม่เหลืออะไรเลยเงินครอบครัว ทุกสิ่งอย่างแล้วก็หน้าที่การงาน อาชีพเก่าทิ้งหมด แล้วก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็เรียนการละหมาดก่อนแล้วก็ไม่เคยทิ้งละหมาดเลยเพราะ ถ้าเราทิ้งละหมาดแม้เวลาเดียวเราจะโดนคลื่นซัดทันที พอมาเป็นอิสลามปั๊บ มันต้องใส่แบบนี้เหรอแล้วมันต้องคุมแบบนี้เหรอสิ่งที่เกิดขึ้นเลยความสงบปลอดภัย สายตาคนอื่นไม่กลัวเราเลย แล้วทำให้เราอ่ะจิตว่างขึ้นอันนี้ที่ได้เลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เดินไปไหนเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีทางเดินที่กว้างมากเพราะคนจะกลัวมากพอกลัวปั๊บเราเดินสบาย แต่ก่อนจะสีจะเสียดตลอดแล้วก็ขอแตะขอป้ายอย่างเงี้ย โอ้เข้าใจแล้วการข่มขืนนะในสังคมจะไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าเราปิดควบครอบคลุมแบบนี้แล้วสอง ทำให้เราดูมีค่าขึ้นอ่ะ นี่จากภายนอกก่อนเลยนะคะจากชุดเนี่ยทำให้เราดูมีค่าขึ้นคือใครจะไม่เห็นก็ไม่ได้อ่ะ คุณจะมาดูเฉยๆอ่ะมันง่ายไป ตั้งแต่อัลเลาะห์ ให้เป็นอิสลามมันมีคำแฝงมาหนึ่งอย่างคือเมื่อเราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเราต้องศึกษาสุนนะ แบบอย่างของนบีมุฮัมมัด เมื่อเราเริ่มศึกษาของแบบอย่างของนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะคือเราเป็นคนขอโทษนะคือเราเป็นคนมีความรู้อยู่ด้วยนะคะ มันสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์หมดทุกอย่างเลย ตั้งแต่การนอนและตั้งแต่การกินและ ได้กับตัวเองอะตอนนี้ไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอกเนี่ย ยิ่งเราศึกษาอิสลามแล้วเราขวนขวายแล้วเราขโมยอะ เป็นให้มากที่สุดเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดยิ่งดีเท่าไหร่แล้วก็ร่างกายเราแล้วก็ข้างนอกข้างในจะปลอดภัย มากเท่านั้น ดังนั้นยุคนี้จนถึงวันสิ้นโลกเนี่ย ถ้าเราทิ้งสิ่งนี้ไปนะไม่มีทางที่เราจะปลอดภัยได้อะ เข้าใจตรงนี้ค่ะ
ในการเปลี่ยนแปลงบางครั้งอาจจะต้องอาศัยจังหวะและโอกาส เป็นตัวคอยผลักดัน ถึงอย่างนั้นหากได้รับโอกาสแต่ไม่ไขว่คว้า และไม่กล้าที่จะเริ่มต้น ก็คงไม่สามารถเรียนรู้จนค้นพบตัวตนที่แท้จริง การที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนความเชื่อและความศรัทธาที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่บรรพบุรุษนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ยิ่งเป็นความเชื่อบนความศรัทธาอย่างเช่นศาสนาด้วยแล้ว คงต้องเกิดการขัดแย้งกับสังคมพอสมควร แต่กระนั้นทุกๆปัญหาที่ได้เผชิญก็ถือเป็นบททดสอบที่น่าลองทำ ถ้าหากมันจะนำให้ไปพบกับการเปลี่ยนแปลงทางความศรัทธาที่ดีกว่ามิใช่หรือ
ตอนแรกพ่อกับแม่รับไม่ได้ แม่ทำเหมือนรับได้ พ่อไม่คุยด้วย3 เดือนที่บ้านเฉดหัวออกเลย วันหนึ่งแม่เห็นว่า จากแต่ก่อนอ่ะมันเถียงแต่ว่ามันเป็นแบบเราแต่มันเถียงนะ แต่หลังจากนี้คำว่าเถียงอุ๊บเอ้ยเอ้ยไม่มีเลย แม่ เนี่ยนะลูกอย่างนี้ลูกอย่างนั้นพ่อไม่พูดด้วยจน3 เดือนไปจนตอนนี้ เข้าไปแล้วก็แสดงสร้างความรักเพราะว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มาประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยจากที่เราไปศึกษามาที่ไกลๆก่อนที่เราจะเข้าบ้านเราเนี่ยเราคิดว่าเราเตรียมความพร้อมมาเยอะแหละเกี่ยวกับความรู้ในอิสลาม ขั้นแรกที่เข้าไปบ้านเลย ความรัก สร้างความรักโดยที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาเลย ทุกคนเป็นอิสลามโดยที่ไม่รู้ตัวแต่แค่เขาไม่ยอมรับเฉยๆละหมาดตอนแรกละหมาดลำบากมากที่บ้านต้องแอบ เพราะว่ากลัวเขาไม่เข้าใจว่าทำอะไร ดังนั้นการละหมาดจะต้องหลบๆซ่อนๆนะคะ แต่พอยุคหลังเนี่ยทุกคนจะบอกละเดี๋ยวให้มันละหมาดก่อน เขาเห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่ลูกเป็นมุสลิม เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ เที่ยวกลางคืนไม่ ครอบครัวกลับยื่น เวลาส่วนนั้นให้เราว่าเราลืมไปนะลืมต้องทำนะจะถือศีลอดเมื่อไหร่ ยังไงให้ความสำคัญมากขึ้นจนเห็นว่าเรามีเป็นส่วนหนึ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะบางทีที่เราให้ค่ากับอัลเลาะห์เนี่ยทำให้อัลเลาะห์ให้เกียรติเราเหมือนกัน สุเราะห์แรก อียากะนะบูดูอียากะนัสตาอีนเฉพาะ อัลเลาะห์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ มนุษย์อ่ะ เอาสองอย่างนี้สลับกัน ขอความช่วยเหลือก่อนถ้าไม่ให้ก็ไม่อามาน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องอามานก่อน แล้วเราถึงค่อยขอความช่วยเหลือพอเริ่มรู้จักประโยคนี้นะ หลังจากนั้นอ่ะเลยไปขอหนังสืออัลกุรอานที่แปลเป็นภาษาไทยจากที่มัสยิดนะคะที่ยะลา ขอมาพอหลังจากนั้นก็เริ่มอ่านภาษาไทยก่อนเลยเพราะว่าภาษาอาหรับตอนนั้นยังเรียนอยู่คือยังไม่เข้าใจยังอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะก็อ่านภาษาไทยก่อนหลังจากนั้นจึงหาอาจารย์ค่ะ พอไปหาอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยอัลเลาะห์จัดวางทุกอย่างสวยมากนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าใครจะมาสอนเราได้ง่ายๆนะ เคยหาครูเยอะมากแต่ว่า มันไม่พอใจอ่ะ จนวันหนึ่งอัลเลาะห์ก็นำไปพบกับอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง และเขาก็มีไม่ใช่มีแค่ความรู้เท่านั้นอ่ะแต่เขามีมารยาท มีสุนนะเยอะ ก็เรียนกับเขาอยู่เดือนหนึ่ง ในภาษาอาหรับ เรียนอ่านเขียน แล้วก็ สุนนะเรียนมารยาทการเป็นมารยาภรรยาการเป็นแม่ การเป็นมุสลิม ควรทำตัวไงเลยรู้สึกว่า1 ปี 2 ปีที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เรื่องเลยยังเป็นมุสลิมที่ ยังไม่เป๊ะ ยังไม่ใช่ที่เราพอใจ มีแค่อีหม่านแต่ว่าอามานมารยาทไม่มี ดังนั้นเราก็ต้องทำให้เราอ่อนโยนขึ้นกล่อมเกลามากขึ้น ก็เลยได้มารยาทจากอาจารย์มาเยอะมาก และเราก็เริ่ม รักษาการอ่านอัลกุรอานหลังจากนั้นมาทุกวันทุกวันอาจารย์บอกว่า อย่าทิ้งอย่างน้อยก็ต้องให้อ่านวันละ 2-3 หน้าเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทิ้งอัลกุรอานอัลกุรอานก็ทิ้งเราเหมือนกัน มันต้องขอมันต้องขอมันต้องละหมาดขอ และหลังจากที่ได้ปั๊บก็ต้องรักษามีอยู่ครั้งหนึ่งบททดสอบชีวิตเข้าเยอะมากคือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดุนยา แล้วก็ทิ้งอัลกุรอานไปเป็นเดือน2 เดือนอ่ะพอกลับมาอ่านอีกรู้สึก ทิ้งไม่ได้ค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำลายล้างยุคเนี้ย พริบตาเดียวแค่หลับตาเอง แต่ยังรักษาไว้ ดังนั้นมีสาเหตุ แล้วเราต้องค้นหาสาเหตุตรงนั้น ว่าทำไมเราถึงยังมีชีวิตอยู่ ถ้าอัลเลาะห์เอาเราไปไว้ในยุคก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนที่ตายไปแล้วอ่ะไม่ได้มีค่าเลยอ่ะ แต่อัลเลาะห์ยังเอามายุคนี้และอัลเลาะห์พูดถึงว่าเจ้าจงเผยแพร่ ดังนั้น มันเป็นหน้าที่ของเราแล้ว ที่เราจะต้องทำให้คนทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา ได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเกิดมายังไงเขาเกิดมาทำไมแล้วเขาจะตายไปแล้วเขาจะไปไหนเขาไม่ได้อยู่ว่างเปล่า ทุกคนนะเชื่อเลยว่าที่เดินตามท้องตลาดเนี่ยทุกคนออกมาแค่หาเงิน และเขาเปล่าเปลี่ยวเวลาที่เขาหาเงินไม่ได้ แต่สำหรับมุสลิมไม่ใช่แบบนั้น สำหรับมุสลิมแล้วเนี่ย เขาหาเงินไม่ได้หาเงินอย่างเดียวเขาต้องหาความถูกต้องด้วยเขาต้องหาความพอใจด้วย เศษที่เกินมา5 บาท10 บาทที่ไม่สุจริต เขาก็จะไม่เอา สิ่งนี้ที่อัลเลาะห์สอนอยู่เยอะมากการใช้ชีวิตประจำวันในอัลกุรอาน และเพราะอะไรในกลุ่มชนก่อนที่ถูกทำลายล้างเพราะเขาทิ้งสิ่งตรงนี้ไปสิ่งที่อัลเลาะห์พอใจในอัลกุรอาน อัลกุรอานต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันได้ และเราต้อง ทำให้อัลเลาะห์พอใจให้มากที่สุดอย่างนี้ค่ะยิ่งศึกษาก็ต้องยิ่งเรียนอีกเพราะเราก็ยังไม่รู้ไม่เยอะอ่ะบางทีมันความรู้เราสมองเรามันเหมือนกับไข่ไก่ เวลาที่เราอ่านครั้งเดียวมันก็เหมือนถูกเจาะแค่รูเดียวแสงมันก็เข้าแค่รูเดียวแต่ถ้าเกิดเราอ่าน10 รอบ20 รอบ5 รอบ100 500 รอบ ความรู้แสงสว่างก็ถูกเจาะมากขึ้นมากขึ้นและในประโยคเดิมเนี่ยเราจะมีความรู้ที่หลากหลายมาก นั่นแหละแล้วก็ดังนั้นถึงต้องเอาตรงนั้นน่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละว่าเราจะค้าขายแบบไหนเราจะนอนแบบไหนจะกินแบบไหนเรากินแบบนั้นไม่ได้เพราะมันเป็นการกินที่ไม่ได้ทำให้สุขภาพดี มนุษย์อ่ะเข้าใจว่าความสำเร็จของชีวิตเป้าหมายของชีวิตเนี่ยคือการมีบ้านใหญ่โตนะมีรถมีเงินมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย มีคนไหว้มากไหว้ทุกวันแต่จริงๆทุกอย่างโกหกหมดเลย โกหกตรงที่ว่าเมื่อไม่มีเงินตอนเนี้ยมีใครมาไหว้ไหม ไม่มี ถ้าไม่มีศักดิ์ศรีในสังคมมีใครเชิญไหมไม่มี แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณนะอยู่กับสังคมมากเกินไป ถ้าลองคิดดีๆแล้วอัลเลาะห์ให้ความสำคัญอิสลามให้ความสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพที่ดีแล้วก็ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราจะจบชีวิตด้วยกับความประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเรายังฟุ้งเฟ้ออยู่กับเรื่องเงินทองเรื่องอะไรนะ ทุกอย่างแล้วเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตทั้งสิ้นนะคะอย่าอยู่กับสังคมมากเกินไปให้ดู ตัวเองและครอบครัวของตัวเองมากกว่าตอนนี้ชีวิตมนุษย์โฟกัสแต่รอบนอก ว่าเราจะยังไงถ้าเราจมลงเราจมไม่ลงเราจะอยู่ยังไงจริงๆแล้วทุกอย่างยอมทิ้งได้หมดนะคะ แล้วก็อย่าไปยึดติดสิ่งที่มากับบรรพบุรุษเพราะว่าชีวิตใครชีวิตมัน สิ่งที่เราเริ่มและจบต่างหากอันนี้มันสำคัญกว่าไอ้สิ่งที่เคยเป็นมาเนี่ยเราไม่สามารถจะย้อนไปเป็นแบบนั้นได้หรอก เราต้องอยู่กับอนาคตอะและสิ่งที่เราต้องกล้าศึกษากล้าเปลี่ยนถ้าสิ่งที่เปลี่ยนนั้นอะเป็นสิ่งที่จริงก็ควรที่จะเปลี่ยนค่ะ
หากลองทบทวนตามเรื่องราวของหญิงสาวผู้นี้ ก็จะพบว่า สิ่งที่คนเราสามารถเชื่อและยึดถือได้เสมอนั้น ก็คือความรู้ที่เป็นความจริง เห็นแล้วว่าเป็นจริง ทำแล้วว่าได้จริง ก็จะเชื่อว่าเรื่องจริง ความสัมพันธ์ของสิ่งที่เราได้กระทำกับผลที่เกิดขึ้นนั้น มีความสอดคล้องสมดุลกันเสมอ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่อยากให้เกิด เราอาจไม่ต้องอาศัยความกล้า ขอแค่มีแรงศรัทธาก็พอ